อากาศยามเช้านะคะ ตอนนี้ก็ จะ10 โมงเช้าและพระอาทิตย์เพิ่งจะขึ้น รู้สึกว่าช่วงนี้รู้สึก บรรยากาศมันจะอึมครึมอึมครึม มันไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่เนาะ นี่ไง หุบเขาเมื่อวานนี้ฝนตกก็มีหมอกควันขึ้นมาเยอะมากเลย ตรงนู้นนะคะต้นไม้สีเหลืองๆตรงนู้นน่ะไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไร รู้สึกว่าจะเป็นดอกมันหรือเปล่าสีส้มๆเหลืองๆนะ เออมันแปลกกว่าต้นอื่นอ่ะ อันนี้ก็คือหน้าโรงแรมลานจอดรถนะคะ เสียวอ่ะ อยู่ชั้น10ก็เนี่ยมองลงไปแล้วมันก็หวาดเสียวเนาะ นี่ประมาณนี้นะคะ บรรยากาศของ โรงแรมเบวิวค่ะ ตรงนี้จะไม่ติดกับทะเลนะ เราอยู่แบบข้างหน้า ก็จะเห็นภูเขา พระอาทิตย์กำลังจะส่องสว่าง 10 โมงเช้านะคะเนี่ย 10 โมงเช้า